นะครับเรามาดูในส่วนของ Brand Architecture นะครับหรือว่าสถาปัตยกรรมของแบรนด์ ก็คือโครงสร้างของการจัดระเบียบของแบรนด์นะครับที่กำหนดความสัมพันธ์ระหว่าง business ก็คือธุรกิจนะครับกับตัว products หรือว่า service ก็คือสินค้าและบริการที่ประกอบกันเป็นแบรนด์ของธุรกิจของเรานะที่จะทำให้แบบเรามองเห็นภาพรวมในการวางแผนกลยุทธ์เพื่อจะพัฒนาสินค้าและบริการของธุรกิจเราได้นะครับหลักๆอ่ะเวลาเราแบ่งจริงๆนะครับถ้าเราดูจากรูปนี้นะครับจะมีด้วยกัน 4 แบบด้วยกันในเชิงของโครงสร้างของการจัดระเบียบแบรนด์นะครับหรือเราเรียกว่า Brand Architecture นะครับแบบแรกก็คือ Brand House ชื่อแบรนด์เดียวกันนะชื่อแบรนด์เดียวกันหมดเลยนะครับเช่นเนี้ย Google กับ Virgin อย่างเงี้ยครับชื่อแบรนด์เดียวกันนะความหมายคือการสร้างองค์กรนะครับให้เป็นแบรนด์และใช้ชื่อองค์กรไปกับผลิตภัณฑ์และบริการต่างๆเพื่อส่งเสริมให้แบรนด์ติดตลาดได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ครองใจผู้บริโภคและเป็นที่จดจำเพื่อจะให้สามารถที่จะบริหารจัดการได้อย่างเป็นระบบมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นแบรนด์ของ Google นะครับเป็นลักษณะของ Normalitis นะครับก็คือมี Google Book Google Group นะครับ Google Video Google Maps Google Translate นะครับ Google Drive นะครับ Google ต่างๆขึ้นต้นด้วย Google ทั้งหมดลักษณะนี้เขาเรียกเป็น Brand House นะครับที่เป็นลักษณะแบบใช้ชื่อของแบรนด์เดิมนะครับแล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์หรือบริการต่างๆนะครับภายใต้แบรนด์เดิมนะเพื่อเนี่ยก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ทำให้ใช้ชื่อแบรนด์เดียวกันของทั้ง Product และ Service หรือลักษณะของ Virgin นะครับสีเดียวกันคือแบรนด์เดียวกันนะถ้าอย่างเงี้ยครับ Brand House นะครับที่เป็น Endor ก็คือของ Virgin แบรนด์หลักใช่ไหมครับแบรนด์รองเนี่ยของ Virgin ก็จะเป็นหลายๆแบบจะเป็นธุรกิจเกมธุรกิจทางด้าน Finance การเงินธุรกิจเพลง มีเดียสื่อต่างๆแบบนี้ครับหรือธุรกิจสายการบินแบบนี้ครับในความหมายจากเดิมเราสามารถแตกธุรกิจออกไปได้ที่เป็นคนละประเภทจากธุรกิจแม่เดิมก็ได้นะครับแต่ว่ายังคงใช้ชื่อแบรนด์หรือตราสินค้าครับที่อยู่เป็นลักษณะของ Virgin อยู่ก็คือใช้ชื่อเดียวกันแต่ว่าคนละธุรกิจกันก็ได้ลักษณะนี้เราจะเรียกว่าเป็น Brand House นะครับแบบถัดมาก็คือเป็นลักษณะประเภทของ House of Brands นะครับก็คือชื่อแบรนด์จะต่างกันละนะครับก็คือการสร้างแบรนด์นะครับที่มีชื่อหลากหลายนะครับส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับองค์กรที่ทำธุรกิจแบบหลายรูปแบบหลายประเภทนะครับจะเลือกตั้งชื่อแบรนด์ที่ไม่ต้องสอดคล้องกับชื่อแบรนด์เดิมคือตั้งให้มีความแตกต่างและก็มีอิสระนะครับในการทำการตลาดที่ต่างกันเช่นแบรนด์ของ P&G อย่างเงี้ยครับในเครือของ P&G เงี้ยคือเขาเรียกเป็น freestanding ก็คืออิสระเลยยืนได้แบบอิสระไม่จำเป็นต้องใช้ชื่อของ P&G นะครับแต่คืออยู่ในเครือเดียวกันนะครับแต่ว่าผลิตภัณฑ์ย่อยต่างๆเนี่ยครับ Gillette เนี่ยครับ Ariel Pampers เนี่ยครับคือในความหมายก็คือ เรียกว่าเป็น House of Brands ใช้ชื่อต่างกัน แต่อยู่ในเครือบริษัทองค์กรเดียวกันนะ แต่ว่าปล่อยของที่เป็นสินค้าคนละชื่อกัน ลักษณะแบบนี้ครับ เราจะเรียกเป็น House of Brands ที่เป็นแบบ free standing แบบถัดมานะครับ ก็คือ House of Brands เช่นเดียวกัน แต่เป็นลักษณะแบบลูกผสมแล้วเรียกเป็น Hybrid Hybrid ก็คือตัวของยกตัวอย่างง่ายสุดคือ Coca-Cola เงี้ยครับ แบรนด์สินค้าของ Coca-Cola Coca-Cola ตัวเองลงไปเล่นอยู่แล้วนะครับ ใช้แบรนด์ชื่อ Coca-Cola แต่ว่า Coca-Cola นะครับ แตกแบรนด์ตัวอื่นที่ไม่ได้ชื่อ Coca-Cola เข้ามา เช่น Minute Maid เงี้ยครับ Sprite Fanta ลักษณะอันนี้ครับ เราจะเรียกเป็น House of Brands Hybrid นะครับ ก็คือตัวเองลงมาเล่นด้วย แล้วก็สร้างตัวสินค้าใหม่เพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งไม่ได้ใช้ชื่อ Coca-Cola แต่ว่าใช้ชื่ออื่น แบบนี้ครับ เป็นลักษณะแบบ House of Brands ที่เป็น Hybrid นะครับและในการวางแผนกลยุทธ์เพื่อจะกำหนดตัวแบรนด์สินค้าของเราทั้งหมดนะครับ เราลองดูว่าเราจะใช้ Brand Architecture นะครับ หรือว่าสถาปัตยกรรมของแบรนด์ในการจะจัดระเบียบโครงสร้างของแบรนด์ของเราอะเป็นในแนวทางไหนเราสามารถเลือกดูได้นะครับ ว่าจะใช้เป็นแบบไหนนะครับแบบนี้ก็แบบผสมก็คือมุ่งเน้นการมีแบรนด์ย่อยๆ ที่หลากหลายออกไปนะครับ คล้ายกับเป็น House of Brand แต่ว่ายังคงใช้การบริหารและการจัดวางและการวางเชิงกลยุทธ์บางอย่างร่วมกันกับแบรนด์หลักก็คือผสมระหว่าง Brand House แล้วก็ House of Brand ด้วยนะครับ พร้อมทั้งขยายแบรนด์นะครับไปสู่สินค้าประเภทต่างๆนะครับ โดยขยายไปในแนวทางสินค้าที่สอดคล้องกันแบบนี้ อันนี้ลักษณะแบบเป็นผสมแบบเป็นไฮบริดนะที่จริงก็คือเราสามารถความจริงคือสามารถผสมแบบไหนก็ได้ แล้วแต่ที่เรากำหนดแต่หลักๆที่ใช้กันนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 4 แบบด้วยกันนะครับ หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับ แบบนี้ sub brand ของไอตัว Brand House ใช่ไหม Brand House คือ 1 แบรนด์นะครับ สามารถสร้างพลังให้เกิดภาพต่างๆ เกิดการจดจำของผู้บริโภคได้แบบ FedEx มีทั้ง Express นะครับ มีทั้ง Office นะครับ มีทั้งอื่นๆเพียบเลยนะครับ ที่อยู่ภายใต้แบรนด์ของ FedEx นะครับ ให้เกิดการจดจำโดยใช้แค่แบรนด์เดียว Sub Brand ก็คือเป็นการ combining ก็คือ corporate รวมแบรนด์มาเป็น sub brand ย่อยของแบรนด์หลักต่างๆ พวก Apple อย่างเงี้ยครับ Apple ก็ใช้เป็น iPhone iPad TV iPod หรือเป็นอื่นๆเนี่ยไอตัวพวกนี้จะเรียกเป็น sub brand Endor Brand Marriott นะครับ ก็จะมีแบรนด์ย่อยของตัวเองนะครับ เราสามารถใช้แบรนด์หลักมาส่งเสริมแบรนด์ย่อย หรือจะทำให้แบรนด์ย่อยส่งเสริมแบรนด์หลักก็เอื้อกันได้ House of Brands นะครับก็ที่อาจารย์บอกไปแล้วก็คือยกตัวอย่างเช่นแบบ P&G อย่างเงี้ยครับคือแบรนด์หลักแต่ว่ากระจายแบรนด์ย่อยคนละแบรนด์กันที่ไม่ได้ใช้ชื่อ P&G หรือง่ายสุดคือ Unilever ที่มีผลิตภัณฑ์ในเครือเยอะมากๆที่ไม่ได้ใช้คำว่า Unilever แต่ใช้เป็นตัวอื่นๆแต่ก็คือทุกอย่างอยู่ภายใต้บริษัทแม่ ที่ใช้แบรนด์ชื่อว่า Unilever อย่างเงี้ยครับเป็นตัวอย่าง นะครับอันนี้คือเป็นรูปแบบของ Brand Architecture นะครับที่อาจารย์ยกตัวอย่างให้เราดูว่าสำคัญเวลาในวางกลยุทธ์เพื่อพัฒนาสินค้าหรือบริการธุรกิจของเราครับเราจะใช้โครงสร้างสถาปัตยกรรมในการสร้างแบรนด์เป็นลักษณะแบบไหนกรณีเรามีหลายๆแบรนด์นะครับ